สำหรับวันนี้พี่กันจะพาน้องๆนะครับไปจับน้อง Ferox กันนะครับน้องลิงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับแต่ถ้าได้ element เมื่อไหร่แล้วก็จะเปลี่ยนจากความน่ารักเป็นความโหดระดับปีศาจกันเลยทีเดียวเดี๋ยวนี่ กดให้เขากินแบบนี้เลยนะครับ พอเขากินแล้วเขาก็จะเป็นตัวใหญ่แบบนี้ <laughs> แล้วหดแล้วหดแล้ว เรียบร้อยน้องนี่มีเสียงตึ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 งนี่เสร็จเราเลยฮะอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยเหรอเฮ้ยทิปเกือบเต็มแล้วนี่นะครับ2อันเต็มไหมเต็มไหม กินไป2คำแล้วยังไม่เต็มเฮ้ยเต็มแล้วโอ้โห โอ้โหกลายเป็นตัวใหญ่สุดบ้าคลั่งแล้วแล้วก็ให้กินอีกนะครับกระชากกันอยู่ พี่ก็อยากมีส่วนร่วมนี่แน่พี่อยากมีส่วนร่วม อยากมีส่วนร่วมอยากมันกับเขาด้วย มาพี่ก็อยากมันกับเขาด้วย มาดิซ้ายขวาซ้ายขวา กระโดดทุบ ตุ้ม พี่ก็อยากมันกับเขาด้วย โยสวัสดีวัยรุ่นชาว ARK กันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Survival Ultimate Mobile นะครับสำหรับวันนี้พี่กันจะพาน้องๆนะครับไปจับน้อง Ferox กันนะครับเป็นน้องลิงน่ารักตัวใดตัว <laughs> เป็นน้องลิงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับแต่ถ้าได้ element เมื่อไหร่แล้วก็จะเปลี่ยนจากความน่ารักเป็นความโหดระดับปีศาจกันเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้เราจะไปจับกันนะครับน้องๆเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปหาน้องกันเลยดีกว่าก็สิ่งที่พี่เตรียมมาในการจับนะครับก็คือ element นะฮะน้องๆนี่ element ตรงนี้เลยให้เรานะครับนำมาไว้ตรงช่องสุดท้ายนะครับของสล็อตของเราเลยนะแล้วก็เอาไปป้อนนะครับให้กับน้อง Ferox เอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปหานะครับน้องจะใส่อยู่นะครับแถวแถวแดนหนาวนะอันนี้ก็ต้องหากันหน่อยนะว่าจะเจอหรือไม่เจอนะ ชึบโอเคไปหากัน เอาละครับตอนนี้พี่ก็เจอแล้วนะฮะนี่ไงน้อง Ferox เดินมาใกล้ๆนะครับน้องๆน้องก็จะตัวเล็กๆน่ารักแบบนี้เลย นี่ให้กด element นี่ กดให้เขากินแบบนี้เลยนะครับ พอเขากินแล้วเขาก็จะเป็นตัวใหญ่แบบนี้ <laughs> สวยแล้ว แล้วเราก็ต้องกระโดดออกครับน้องๆโอ้โห โอ้โห คือต้องโดดหนีครับทุกคนโดดโดด <laughs> โอเคนี่นะครับเราก็ต้องโดดมาแอบตรงนี้ก่อน <laughs> โดดแอบที่ไหนก็ได้นะครับที่มันปลอดภัยที่แบบว่าไม่ให้เขาโจมตีเราได้นะ ไปไหนแล้ววะเนี่ย เลิกบ้าคลั่งยังคือทุกครั้งที่เราได้กิน element นะครับเขาก็จะกลายเป็นแบบยักษ์ใหญ่นะครับสุดบ้าคลั่งเลยมันไปไหนแล้ววะ <laughs> ไปไหนแล้ววะ อิว ตัวเล็กยังวะ อ๋อตัวเล็กแล้วน้องๆ <laughs> เอามาโดนกล่องอีกบ้าเอ้ยโอเคน้องเขาตัวเล็กลงแล้วนะครับน้องๆเอาละเราเมื่อเขาตัวเล็กนะครับเราก็เหมือนเดิม เดินมาป้อนต่อ นี่นะ กด element เลยครับ นี่กินแล้ว โอ้โหพอกินแล้วก็เหมือนเดิมน้องๆ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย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  แอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยพอกินแล้วก็ต้องวิ่งแอบเหมือนเดิมไปไหนแล้ววะ <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ย นานๆยังตัวใหญ่อยู่ <laughs> กระโดดหนีไปก่อนพี่ไม่สนใจ โอเคน้องป้อนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะ กินแบบจนพอใจนะครับเขาก็จะมาเป็นเพื่อนซีของเราให้เรานะฮะ คือแบบป้อนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเป็นเพื่อนซีของเรานะครับน้องๆจนกว่าจะจับได้นั่นเองเอาเฮ้ยหดแล้วหดหดแล้วหดแล้วหดแล้ว หดแล้วหดแล้วหดแล้ว <laughs> เฮ้ยหดแล้ว นี่นะฮะน้องๆโอเค ฮัลโหล นี่ 33% แล้ว ให้จิ้มไปที่ element นะครับน้องๆ33แล้ว 33% แล้ว <laughs> โอ้ยเด้งแล้วน้อง 33% แล้วเด้งแล้ว <laughs> โอเค แอบก่อนโอเค นู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น 33% แล้วน้องๆรอก่อนนะ ยิ่งเลเวลสูงนะครับเขาก็จะกินเยอะนะ ในส่วนนี้ก็ต้องเตรียม element มาเยอะพอสมควรนะครับน้องๆ โชคดีนะครับที่เขาแบบบ้าคลั่งไม่นานนะ จิ้ว ตุบ กำลังหดเลย <laughs> หดเหลือตัวนิดเดียว ดูดิ <laughs> นี่พอหดตัวเล็กน่ารักเลยตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่จังเลยตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว 50% แล้วครับน้องๆ ให้เรากดไปที่ element นะครับไม่ได้แตะหน้าจอนะ อาจจะต่างจาก สัตว์เทมตัวอื่นนะครับที่ต้องแตะที่หน้าจอนะ หมายเยี่ยวหมายเยี่ยวล่างหัวเยี่ยว <laughs> โอเคแอบต่อ <laughs> นี่น้อง 50% แล้วแอบดูอยู่ไหน ข้างอยู่ไหน น่าจะแบบกำลังแบบล่ากวางอยู่นะฮะจังหวะนี้ ยิวตุบนั่นไง กำลังแบบจ้องจะล่ากวางอยู่ฮะดูดูดู <laughs> ความบ้าคลั่งของน้อง <laughs> หมดความบ้าคลั่งกับหมดน่ารักนี่มันช่างต่างกันเหลือเกินนะน้องๆ <laughs> ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 75% แล้วนะอุ้ยไอ้กวางเอ็งเดินมาทำไมอยู่บนนั้นแหละ ปลอดภัยอยู่แล้วโอเคน้อง กลับมาเป็นตัวเล็กน่ารักอีกแล้วเดินเข้าไปใกล้ๆครับ นี่นะฮะเท่าไหร่แล้วดูสิ 6-7% ฮะ กดจิ้มฮะ จิ้มแล้วก็หนี <laughs> หนี หนีหนีหนี หนีตามพี่ป่ะน่าจะไม่ตามพี่ฮะตามกวางไปฮะ <laughs> เขาโหดนะครับน้องๆคือต้องระวังให้ดีนะฮะบอกเลยว่าโหดจัดอ่ะ ดูบ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้ว ดีนะครับเขาบ้าไม่นานนะ <laughs> ถ้าบ้านานนี่พี่บอกเลยว่าวุ่น โอเคตอนนี้ก็รอให้น้องอาละวาดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งต้องระวังคือน้องคงจะไม่ไปโดนตัวอะไรตุยๆนะ สิ่งที่พี่กลัวพี่กลัวน้องไปโดนตัวอะไรตีตุยมากเลยน้องๆ หดเริ่มหดแล้วใช่ไหม อ่าฮะหดแล้ว <laughs> โอเค อย่าเพิ่งไปโดนตัวอะไรตีตุยนะอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โห นี่เขาถูกใจฮะก็วิ่งมาขอกินอีก 83% เฮ้ยรอบนี้ร้อยไหมเนี่ย เกาหัวอีกงง เอาไปกินได้ 100% ยัง ร้อยไหม โอ้ยไม่รู้ร้อยเปล่าตัวไปเลย ตัวโตอีกแล้ว ล่ากวางแล้วเฮ้ย ไปไหนวะน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวหายิ่งเฮ้ยไอตอนตัวโตหาง่ายไอตอนตัวเล็กเนี่ยหายากน้อง วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ปล่อยเขาอาละวาดข้างล่างนี่แหละ เขาจะขึ้นมาซัดเราเนี่ยรู้ <laughs> นี่ใจเย็นๆไอ้หนูใจเย็นๆไว้ก่อนไม่รู้ว่าได้ 100% ยังเนี่ยพี่ไม่กล้าลงไปนะกลัวตุย <laughs> หดแล้วหดแล้วหดแล้ว เรียบร้อยน้องนี่มีเสียงตึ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 งนี่เสร็จเรานะฮะ นี่เลยน้อง <laughs> save เกม save ก่อน เอาละครับน้องๆเห็นไหมครับน้องก็จะเป็นตัวเล็กน่ารักแบบนี้แล้วก็มีแถบสีชมพูขึ้นนะครับ ถ้าเราจะเอาขี่นะครับเราก็นี่เลยแตะที่ด้านขวาตรงนี้เลยนะครับน้องก็จะขึ้นมาขี่แบบนี้เลย <laughs> อย่างเท่อะเท่ปะเฮ้ยอย่างเท่เลย เดี๋ยว ไปหาที่แอบก่อน <laughs> เดี๋ยว เอาไอ้นี่มาแอบก่อนโอเคเดี๋ยวเรามาแอบตรงนี้ก่อนน้องๆเอาล่ะเดี๋ยวดูนะครับว่าน้องจะน่ารักขนาดไหนก็เหมือนเดิมนะครับวิธีเอาลงนะครับก็ให้แตะตรงนี้นะเอาน้องลงนะครับ แตะค้างนะครับนี่เขาก็จะปาน้องลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็วิธีทำให้น้องตัวโตนะครับก็ไปใกล้ๆน้องแบบนี้นะครับแล้วก็แตะไปที่ element ของเรานะครับตรงนี้เลยทีเดียวนะฮะรู้เรื่องเลยนะครับจากตัวเล็กก็จะกลายเป็นตัวใหญ่ เป็นไงจัดไปแล้ว1 element เป็นไงอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยเหรอเฮ้ยทิปเกือบเต็มแล้วนี่นะครับ2อันเต็มไหมเต็มไหม กินไป2คำแล้วยังไม่เต็มเฮ้ยเต็มแล้วโอ้โห โอ้โหกลายเป็นตัวใหญ่สุดบ้าคลั่งแล้วแล้วก็ให้กินอีกนะครับแถบเหลืองจะได้เต็มนะครับจะได้แบบ มีพลังสู้อยู่นานๆนะฮะโอเคน้องพาไปอาละวาดเลยดีกว่าครับตอนนี้คือน้องนะครับยิ่งวิ่งกระโดดยิ่งวิ่งนะครับก็จะได้บัฟความเร็วเพิ่มขึ้นด้วยนะครับถ้าหากวิ่งแล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆนะ มาเลยโอ้โหกระเด็นถ้าโจมตีนะครับก็จะปัดซ้ายนะฮะ ปัดซ้ายก็จะเป็นขว้างหิมะแบบนี้เลย แล้วก็โจมตีปกติก็จะเป็นนี่ครับตบแบบนี้เลยส่วนกดค้างแล้วปัดขึ้นนะครับก็จะเป็นทุบแบบนี้เลยนะฮะท่านี้ก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามี cooldown ไหม ไม่มี cooldown แล้วก็ ตบ ตบ ตูบอุ้ยอย่างแรง <laughs> โคตรแรง เดี๋ยว นี่ ขว้าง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 หิมะ ตุ้มโอ้ยขว้างหิมะ มาดิมาดิล็อกเป้า นี่อ่ะท่านี้แรงมากครับ ตุ้ม ตบแรงกว่า นี่ นี่ โอ้โหไส้แตกเฮ้ยยังชอบเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเช็คก่อน เอาเฮ้ยทำไมปลาไปข้างหลังน่ะ <laughs> นี่นะครับ ล็อกเป้า กดอีกหนึ่ง อันนี้คือกดไปกดเท้าไดโนเสาร์เลื่อนทางซ้ายนะฮะปิ้วก็จะเป็นการนี่ เมื่อกดทางซ้ายนะครับ กดแช่นะครับแล้วเลื่อนไปทางซ้ายก็จะเป็นการปานะครับ ก่อนจะปานะครับ ก็จะมีเป้าขึ้นมาแบบนี้ นะฮะเห็นปะน้องจะเห็นเป้าใช่ไหมครับนี่ เมื่อมีเป้าขึ้นมานะครับ กดซ้ำอีกหนึ่งทีนะครับ กดลากไปทางซ้ายเหมือนเดิมก็จะเป็นปานี่เลยเห็นปะกดครั้งแรกจะมีเป้านะครับ กดครั้งสองก็จะเป็นการปาไปนะ จะมี cooldown อยู่นิดๆนะฮะ นี่ไงแบบนี้เลยนะครับน้องๆ <laughs> ก็ตึงเอาละแล้วก็ข้อดีนะครับคือใช้เดินทาง ยิ่งกระโดดนะครับ ก็จะยิ่งเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองนะครับ ดูดิเห็นปะคือจะไปแบบเร็วมากน้องๆ <laughs> เร็วสุดๆเอ้ยอย่างตึงฝูงหมาอ่ะพี่มาแล้ว พี่มาแล้ว กระโดดทุบนี่ ฝูงหมาแล้วฝูงหมาแล้วเปลี่ยนจากความน่ารักเป็นความบ้าคลั่ง <laughs> นี่ฮะเฮ้ยเปลี่ยนจากความน่ารักเป็นความบ้าคลั่งโอ้โหแล้วใช้เดินทางอย่างดีเพราะน้องเนี่ยกระโดดมีความคล่องตัวสูงมากครับทุกคน ดูแล้วก็สามารถปีนผนังได้ด้วยโอ้โหอย่างเท่ไอ้ท่าปีนผนังนี่เท่จัดน้องๆดู ว้าตึงไหม <laughs> มีบทอะไรท่านี้อย่างตึง <laughs> คือท่านี้ตึงจัดครับทุกคนดูดิตึงเกิน นี่เซลฟี่ให้หน่อย <laughs> คือสามารถเกาะผนังได้ด้วยนะครับน้องๆโคตรเท่เลยเป็นไงเท่ไหมน้อง Ferox ของเราอะจู้ อะจู้ กระโดดไปที่หน้าผาเลย ฟึบเกาะ โอ้โหอย่างเท่ ฟูจุบเกาะโอ้ย ตึงจัดน้องๆดูดิเกาะหน้าผาได้ด้วย แค่กระโดดเข้าไปนะครับแล้วก็กดเกาะนะ กดเกาะก็คือกดแบบเดินหน้าธรรมดานะฮะเขาก็จะเกาะเลยนะเมื่อกระโดดใส่หน้าผานะ หรือว่าเป็นจุดที่แบบลาดชันนะดูดิ อุ้ย เดี๋ยวอัด element เพิ่ม64อัดไปเลยให้ได้ 100% ดูดิจะเป็นยังไง นี่อัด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 ไปเลยอัดไปเลยอัดไปเลยอัดไปเลย 99% นี่ 100% แล้ว เดือดจัดละทีนี้ คึกคึกเฮ้ยดูดิ ฟุบฟุบนี่ครับกดกระโดดย้ำๆชึบชึบ เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าเกาะผนังได้ด้วยอย่างเท่เลย ตึงจัด จุบ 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 ขึ้นไปข้างบนเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า เฮ้ย น้องอย่างเท่เลยวู้ฮู้ โอ้ยตรงนี้กำลังอาละวาดกันอยู่เลย <laughs> ดูที่เราจะปีนได้ถึงไหน อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยหมูหมา กระชากกันอยู่ พี่ก็อยากมีส่วนร่วมนี่แน่พี่อยากมีส่วนร่วม อยากมีส่วนร่วมอยากมันกับเขาด้วย อือ มาพี่ก็อยากมันกับเขาด้วย มาดิซ้ายขวาซ้ายขวา กระโดดทุบ ตุ้ม พี่ก็อยากมันกับเขาด้วย กระโดดไปข้างบนต่อโอ้ยอย่างเท่เลยน้องๆ เหมาะมากไม่ว่าจะเป็นใช้ปีนเขาหรือว่าใช้ต่อสู้นะครับคือครบเครื่อง กระโดด ปึ๊บ อะจุบ อะจุบอะจุบอะจุบ เฮ้ยน้องโอ้โหอย่างเท่แล้วปีนโคตรดี เฮ้ยโอ้โหปีนเข่าดีจัดเฮ้ย อะจุ อะจุอะติดอ๋อต้องเงยหน้าหน่อยอะจู เดือดจัดเลยทุกคนโคตรเท่เป็นไงเล่า เฮ้ยน้อง Ferox โคตรเท่เลยอัปเดตลง map เต็มเมื่อไหร่นะครับก็บอกเลยว่าโคตรเท่ อุ้ยนั่นหมาป่าวู้ฮู้ว้าว ล่วง อะจืด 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 อะจืดอย่าไอหมูไอจ๋าโดดมาแล้ว มาตุ๊บ ตุ๊บ ทุบตุ้มโอ้โหเลี่ยม มา นี่เบิร์ดหัวกะโหลกไป <laughs> ตบโคตรแรงโอเคครับน้องๆก็เป็นว่า EP นี้นะครับพี่กันก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนน้องๆท่านใดนะครับสนใจหรือว่าอยากจะได้น้อง Ferox นะครับมาครอบครองนะก็สามารถเอาคำสั่งนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวพี่การทิ้งไว้ให้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะฮะน้องๆก็สามารถเอาไปใส่ไว้ได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทิ้งคำสั่งไว้ให้ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับสำหรับคำสั่งของน้อง Ferox นะครับน้องๆก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้เลเวล200นะฮะอย่าลืมนะครับใครอยากได้น้อง Ferox นะครับก็สามารถเอาคำสั่งไปใส่ได้เลยนะใต้คอมเมนต์นะครับน้องๆโอเคสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับตัวหน้าจะมีพี่ไปจับตัวอะไรก็รอดูได้เลย <laughs> อย่างโหด ไปหาก่อน หุยอยู่ทะเลนะสีแดงอย่างเท่ ดูครับยิ่งโดดยิ่งแรง ไปแล้วจ้า สุดยอดโคตรเท่ อย่าลืมเอาคำสั่งไปใส่กันนะครับใต้คอมเมนต์ครับผม ฟู